น้ำดื่ม พี เทค กรองด้วยกรรมวิธี Reverse Osmosis โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สี่ หก หก ห้า แปด
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happy Society และออนทุกๆวันพุธเป็นประจำแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนทางใจกัน แล้วก็ไปปฏิบัติการสร้างสุขจะเป็นที่ไหนนั้น เตรียมตัวชมค่ะ แต่ว่าช่วงแรกไปชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในร่มเกล้าชาวประชาก่อนค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรเห็นว่าบริเวณบ้านขุนวังมีพืชเสพติดอยู่มาก จึงรับสั่งให้หน่วยงานในพื้นที่ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรและวัฒนธรรมควบคู่กัน โดยเปลี่ยนจากการทำไร่เลื่อนลอยมาปลูกผักในโรงเรือน ทำให้สามารถลดพื้นที่เพาะปลูกจนสามารถเลี้ยงชีพด้วยตนเองได้ ไม่น่าเชื่อว่าห่างจากกรุงเทพอันแสนวุ่นวาย คุณจะได้พบสถานที่พักผ่อนทางใจอันเงียบสงบ สถานปฏิบัติธรรมพุทธสถานคลายทุกข์ตั้งอยู่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เส้นทางไปสุพรรณบุรี ห่างจากกรุงเทพเพียง สี่สิบ นาที เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่สร้างขึ้นอย่างมีความหมายว่าพุทธสถานคลายทุกข์ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่สถานวิปัสสนาพุทธสถานคลายทุกข์ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์กิตกิจสาโรค่ะ
เจริญพรโยม เจริญพร
ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ พระอาจารย์
จ้ะ
จุดเริ่มต้นของสถานที่แห่งนี้เนี่ยเริ่มต้นยังไงคะพระอาจารย์
จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วก็อยากจะเป็นที่ที่ให้ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยได้เข้ามาสนทนาธรรมฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมกัน
เน้นเรื่องว่าอยากจะให้คลายจากความทุกข์ที่เป็นกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆมนุษย์ที่ทุกข์เพราะว่าไม่มีปัญญาไม่เข้าใจความเป็นจริงไม่เข้าใจสัจธรรมไม่รู้ว่าจะต้องบริหารจัดการความคิดเวลาแล้วก็ชีวิตของตัวเองยังไง ก็จึงอยากให้เขาได้เข้าใจความเป็นจริงมนุษย์เนี่ยที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างกันไปเนี่ยนะด้วยอำนาจของอารมณ์ต่างๆเพราะเขาไม่รู้ไงเขาจึงกล้าทำ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำนั่นแหละจะมีผลกับตัวเอง
อะไรที่ทำให้พระอาจารย์เลือกที่จะเดินเข้าสู่ทางธรรมคะ
ไปทำพิธีกรรมเขาเขาก็บอกว่าถ้าจะช่วยเหลือคนที่เป็นพี่น้องอะไรกันเนี่ยนะก็ให้ไปบวชชีพราหมณ์อาจารย์ก็เลยไม่รู้หาที่ไหนไปบวชก็เลยไปบวชที่วัดมหาธาตุคณะห้าวันแรกที่เขาไปก็ปรากฏว่าเป็นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสิ่งที่ได้มันมากกว่าการแก้กรรมอะไรของคนอื่นเขาทั่วไปมันเป็นสัจธรรมมันเป็นปัญญามันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีอย่างนี้ด้วยหรือบนโลกใบนี้แล้ววันแรกที่ได้นั่งสมาธิวันแรกที่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน น้ำตามันหยด มันกลายเป็นว่า พวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่บนโลกใบนี้มนุษย์ ไม่รู้เลยเหรอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีสาระเลยก็เลยพัฒนาการมาจนกระทั่งวันเวลาถึงความอิ่มถึงทุกอย่างถึงก็เลยคิดว่าพอเหอะเราควรจะมาอยู่ในบรรยากาศในสถานที่ในเพศที่เรียกว่ามันเหมาะกับเรา
ค่ะ
ก็จึงก็จึงได้มาบวชนั่นแหละ
ค่ะ ซึ่งสังคมเราตอนนี้ค่ะพระอาจารย์ความทุกข์มันเยอะเหลือเกินนะคะ
อืม
อยากจะให้พระอาจารย์ให้ให้เกร็ดเล็กๆน้อยๆว่าทำยังไงถึงจะให้เรายังอยู่ในชีวิตของทางโลกอยู่แล้วก็พ้นทุกข์ได้
มนุษย์ที่ทุกข์ก็เพราะว่าเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาทั้งนั้น ถ้าเราอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะเราจะไม่เดือดร้อนเลย
ค่ะ
แต่พอมีคนนั้นคนนี้ปั๊บเสื้อผ้าเราต้องมีเต็มตู้เราจะต้องมีบ้านที่ใหญ่โตเพราะว่าเราอยู่ใต้อำนาจของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยถ้าเรารู้ความจริงว่าเรามาอยู่โลกใบนี้เนี่ยไม่เกินร้อยปีเราจะไปเอาอะไรขณะที่อยู่นี่เราเราจะต้องสร้างกรรมดีมิฉะนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรายังไม่ฉลาดเรายังโง่ตายไปเราก็โง่กว่านี้อีก
ค่ะ
เพราะวันนี้เราจะต้องฉลาดให้ได้ฉลาดตรงไหนฉลาดตรงที่ว่าเราจะต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรประโยชน์ที่จะต้องจากโลกนี้ไปเราจะเอาอะไรไปปัญญาคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าอยากให้พวกเรามี มันจะได้เมื่อจากภพนี้ไป เราจะไปอยู่อีกสามสิบภพสามสิบภูมิเราจะอยู่กันยังไงถ้าเผื่อว่าเราไม่เตรียมตัว
ค่ะ
คำสอนพระเจ้ามีไว้หมดเลยเต็มไปหมดเลยนะถ้าเราใส่ใจสนใจนะจะเป็นประโยชน์มหาศาลจะเป็นอริยทรัพย์
ค่ะ
ไม่ใช่ของบนโลกใบนี้ที่เราหลงไหลกันหรอกลูก
ค่ะ
อืม
มาที่นี่ก็เลยค่อนข้างที่จะสงบมากๆพระอาจารย์ พระอาจารย์ตั้งใจสร้างที่นี่เพื่อเป็นแหล่งปฏิบัติจริงๆใช่ไหมคะ
แหล่งปฏิบัตินะแต่ว่าถ้าพูดถึงความต้องการต้องการผลของการปฏิบัติมากกว่าคนโง่มาต้องฉลาดออกไปคนเล่าร้อนมาต้องเย็นไปคนที่มีกิเลสต้องน้อยไปคุณจะต้องกินน้อยคุณจะต้องสงบเสงี่ยมคุณจะต้องไม่สนุกสนานคุณจะต้องไม่เพลิดเพลินคุณจะต้องอยู่ในความสงบคุณจะต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่สนุกแต่คุณจะอยู่ด้วยความรู้สึกว่ามันสบาย แต่ถ้าคุณเริ่มชนะใจคุณก็จะเริ่มรู้คุณเริ่มมีพลังอินทรีย์คุณจะแข็งขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็ดีขึ้นทำให้คุณเนี่ยจะค้นหาสัจธรรมได้
ค่ะ
ได้ชัดเจนมากขึ้นและคุณจะชนะมัน
สาธุ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเราได้แง่คิดมากมายจากพระอาจารย์ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนำไปปรับใช้กับการใช้ชีวิตประจำวัน การทำงาน แล้วก็ในครอบครัวเนี่ยหวังว่าจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์กิตกิจจสาโรค่ะ
เจริญพรลูก